ก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีคนหน้าตาดีทั้งหลายนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง P N T Gamer นั่นเองนะครับ โอ้โห กว่าจะได้มาอัดคลิปทีนี้ก็นานเหมือนกันนั่นเนี่ย พอดีช่วงนี้งานที่ยุ่งนะครับ แล้วพอปิดเทอมมาก็แบบ อ่า ช่วยน้องทำงานบ้างนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เล่น Among Us นะครับ โอ้โห ตาแรกได้เป็น Imposter เลยนะครับผม ถือว่าดี แต่ต้องตีเนียนไปก่อนนะ ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงนะครับ ที่แบบมาอัดคลิปช้ามาก เฮ้ย ห้อง ห้องนี้ ห้องนี้ พอดีเกมนี้ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่นะ ถ้าเจอศพแล้วผมไม่ report ก็กลัวจะโดนสงสัยเอาอะ อ่ะ แกล้งทำภารกิจไปก่อนนะ เอจะ sabotage ดีไหม อย่าพึ่งดีกว่า อ่ะ เป็นออกซิเจนแล้วกัน อุ้ย เจอศพ อย่า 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 แสดงว่าเพื่อนของเราฆ่าไปแล้วนะครับผม อ่า สามห้าหนึ่งหกห้า โอเค อีกห้องหนึ่งก็ อุ้ย เจอศพเหรอ ใครฆ่านะ มา เดี๋ยวดูแชท แชทก่อนดีกว่า ในเนี่ย อะไร สงสัยดาร์กบู เรียบร้อย สงสัยสีน้ำเงินนะครับ เอ่อ เราก็ตามน้ำเข้าไป ปุ๊บ โอเค <laughs> บทเดี๋ยวขอเช็คเวลาก่อนนะครับ อ๋อ สองนาทีแล้วก็โอเค เรียบร้อย โดนสงสัยกันเต็มเลยนะครับ แล้ว เอ้ย สีน้ำเงินเขาโหวตผมด้วยเนี่ย ใช่ไหม เขามีหลักฐานอะไร อยากรู้อะ ต่อไปภารกิจในห้องไฟนะครับ โอเค ปึ๊บ นี่ดีกว่า ชึบ แล้วก็ต่อสายไฟ ปึ๊บ ปิดประตูห้องไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ กดปุ่มทำไม เฮ้ย ค่ายแค่คนเดียวก็ไอ้นี่นี่ ไรกิน เอา เอาโบยกันเองละ เออดีแล้วครับ โบยกันเองจะได้ชนะแบบใสๆ อ่ะงั้น เอา เอาใครดี เอาโหวตคน report ก็ได้ เอิ่ม เอา เอาใครกันแน่เนี่ย โหวตไปแล้วอะ เอาผม ผมโหวต dark green ไปแล้วอะ เออ ช่างเถอะ ดูไปก่อน เอาอะไรกันแน่เนี่ย โอเค งั้นโหวตสีเขียวเข้มนะ เรียบร้อยชนะ ชนะครับผม โห โบยกันเองแบบสุดยอดเลย ตาแรกก็ชนะเลยครับ โอ้โห ตบมือ เนี่ย อ่า ไปห้องต่อไปดีกว่า คราวนี้เอาเป็น อันนี้ อันนี้ผมเอา Importer สองคนนะ เอาด่านนี้แล้วกัน เอาเขาทักทายมาก็ทักกลับ Hello คือผมไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่อะนะ ก็ได้แค่คำศัพท์เบื้องต้นอะ พอรู้บ้างเขาสื่อสารอะไรกันนะ เดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อน โอ้ อันนี้เวลาประชุมค่อนข้างน้อยเลยนะ แต่ช่างเถอะ Player Speed คูณสอง ระยะการฆ่าระดับกลาง Medium ก็กลาง คูลดาวน์อยู่ที่ ยี่สิบ โอ้ โอเค รู้สึกว่า Crewmate ระยะการมองเห็นจะกว้างกว่า Imposter เล็กน้อยนะครับ โอเค เปลี่ยนสีดีกว่า เอาเป็น เอาแดงแล้วกัน นี่เลย สิบคนแล้วนะครับ รอเริ่มเกมอย่างเดียว วิ่งเล่นไปก่อน นี่ไง จะเริ่มเกมแล้ว เอา จะออกทำไม อันนี้มาดูว่ารอบที่สองจะได้เป็น Imposter หรือเปล่า หรือว่าเป็นลูกเรือ crewmate นะฮะ เริ่มเริ่มแล้ว ได้เป็น crewmate นะครับผม อ่า เราต้องหาฆาตกรให้ได้ มีภารกิจตรงนี้ อันนี้ผมเล่นในมือถือนะ ภารกิจนี้จะทำค่อนข้างยาก ถ้ามองผ่านมือถืออะโอเค ก็จะได้ ต่อไปก็ตรงนี้ อุ้ย ใครซาโบทาจครับ แต่มีการล็อกประตูด้วย นั่นแน่ สีเหลือง อันนี้สีเหลือง เห็นชัดแจ๋วเลย เหลือง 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 Y E L L O W ใช่ไหม เคยเห็นจ่าๆเลยอ่ะ วิ่งลงมาแล้วเจอมีศพพอดี เอ้า จะโบยทำไม ต้องอธิบายก่อนเขาฆ่าต่อหน้าผมนะฮะ In front of of me หมดเหลืองไหมฮะ เอ๊ะ แต่สีน้ำเงินเขาบอก เขาบอกผมนะ ก็เป็นคู่หูฆาตกรด้วยกันปะเนี่ย โห โอเค ทีนี้ก็ระวังสีเหลืองให้ดี ไม่มีใครเชื่อเลยว่าถามจริงเหอะ แหม ต้องโดนฆ่าปิดปากแน่นอนเชื่อไหม อันนี้รู้สึกจะเป็นเนี่ย อ่า ผมไม่ไว้ใจสีน้ำเงินอะ อันนี้เพิ่มอุณหภูมิ โอเค เสียวโดนฆ่ามากเลยตรงนี้ เฮ้ย น้ำเงินมันตามผมปะเนี่ย เฮ้ย ได้ไง เหลืองกับน้ำเงิน โอ้โห เอิ่ม อันนี้เอาเป็นฆาตกรคนเดียวดีกว่า ว่าจะลองบ้าง เราเข้าไม่ได้อีก เป็นด่านนี้แล้วกัน อืม คราวนี้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ โอเค หมวกก็เอาหมวกเดิมเนี่ยแหละ อันนี้ผมว่าจะเล่นตาสุดท้ายแล้วนะ ขี้เกียจละ เดี๋ยวผมจะรีบตัดต่อคลิปให้เร็วที่สุดเพื่อแบบลง ว่าจะลงคลิปบ้างอ่ะ เดี๋ยวช่องมันจะเงียบไปนะ แล้วอีกอย่างคือผมกลับไปดูช่องตัวเองใช่ไหม ทีเนี้ยผู้ติดตามมันเยอะมาก เออสำหรับผมอะนะ เยอะมาก คือแบบ มาจากไหนเนี่ย เออ แต่ก็ดีละ ดีละ ดีละ เยอะละ ดี ก็อยากแบบเอาให้ถึงร้อยเหมือนกันนะ crewmate แล้วฮะ อีกรอบ อันนี้รอบ impostor หนึ่งคนนะครับ โอ้ภารกิจอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวนะ รีบทำเลยจะได้เสร็จไวๆนะ จะรีบ report ไปไหน ใช่ครับมันเร็วไป เร็วมาก สีเหลืองบอกว่ามันใช่ว่ามันเร็วไปนะ ที่จะกดปุ่มอะ <laughs> ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า อะไรเนี่ย เอาน้ำเงินเหรอ เดี๋ยวทำไมเขามันต้องเป็นน้ำเงิน อ๋อพวกมุดท่อ แสดงว่าเขาอาจจะเห็นมุดท่อนะฮะ สีน้ำเงินเนาะ นี่ อ่ะ จัดการเลย โอ้ มีคนออกแล้ว โหวต dark blue โอเค จริงๆไม่ต้องบอก dark blue ก็ได้นะ บอกแค่ blue ผมก็รู้แล้ว เพราะว่า blue แปลว่าน้ำเงิน เพราะถ้าเป็นสีฟ้าอย่างสีฟ้าอ่อนนี่ข้างล่าง ข้างล่างสีน้ำเงินนะครับ เขาเรียก cyan คำศัพท์ใหม่ C Y A N นะครับ cyan ก็แบบเหมือนสีครามอะไรประมาณนี้ เอา เอาเขา <laughs> เขาบอกว่าสีน้ำเงินเล่นกากครับ <laughs> สีแดงบอก น้ำเงินเล่นกาก แสดงว่ารีบมุดท่อสิ อ้าวแล้ว แล้วเมื่อไหร่เขาจะโหวตสักทีเนี่ย เออช่างเถอะก็เวลาใกล้หมดแล้ว นี่ไง ใช่ไหม เอ้าไม่ใช่ อ้าว นี่เราโหวตคนบริสุทธิ์ออกจากยานเหรอเนี่ย เอาสรุปใครเป็นครับเนี่ย สีแดงเหรอ เอิ่ม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วกัน โอเค ภารกิจทำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ผมว่าจะไปที่ security นะครับ ก็คือห้องกล้องวงจรปิด อยู่นี่ เฮ้ย สีดำกดปุ่ม มีอะไร แบล็ก สีแดงบอกสีดำนะครับ ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ <laughs> ฆ่าเอง report เอง self report นะครับ สรุปสีดำเนาะ โอเค จัดไป แหมหลักฐานขนาดนี้แล้ว ก็ ก็น่าจะเป็นสีดำละครับ จากการคาดเดานะ โอ้นี่ไงสีดำเต็มเลย แต่สีแดงโหวตไซเยน สี สีฟ้า เพราะอะไรเอ่ย เฮ้ย หรือว่าสีฟ้าจะเป็นฮะ แล้วสีฟ้าก็โหวตตัวเองด้วยนะ เอ ยังไม่รู้แน่ชัดเลยว่าใครเป็นฆาตกร อ๋อ สีเหลืองอยู่ใน Security นะครับ เราจะคอยดูจากกล้องวงจรปิดเนาะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแบบ จะยังไง อ้าว จะเอาไงดี ดูกล้องวงจรปิดก่อนแล้วกัน ตอนนี้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกเรามีแค่สีฟ้ากับ ชมพูนะครับ รู้สึกว่าประมาณนั้น คาดว่าหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นฆาตกรนะครับ ผมเดานะ โอ้มีคนออกเกม แล้วเหลือกี่คน เหลือ ห้าคนนะ เดี๋ยวผมจะคอยดูเนี่ยอ้าว เจอศพสีแดง อ้าว สีฟ้าก็ไปแล้ว อ้าว สรุปเอาใคร สีเหลืองกับสีชมพูเหรอ คือเมื่อกี้ก็อยู่ Security ด้วยกัน แต่เมื่อกี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมมองไม่ทันอะ สีอะไรออกเป็นคนสุดท้ายนอกจากผมอะ เหลืองเหรอ เอ้า ไม่พูดอะไรกันด้วยนะ เอ้า โหวตแบบงงๆอะไรเนี่ย โหวตสีเหลืองแล้วกัน อ้าว มาโหวตผมได้ไง เดี๋ยว ผมทำอะไรย่างถามหน่อย อ่ะสรุปใครเป็นเนี่ย สีชมพูนะครับ โอ้โห เอ่อ พอดี เมื่อกี้หลุด <laughs> นะครับ เมื่อกี้หลุด โฆษณาแล้วมันหลุดนะฮะ ก็ คือตามเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้ว ผมว่าจะพอแล้วนะครับ โอเค ก็อย่าลืม ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ เพื่อในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ